ครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ในวันนี้เราอยู่กันในเกม Palworld ก็เผื่อมีใครยังไม่รู้นะครับ Palworld จะเป็นเกมเอาชีวิตรอดในรูปแบบ Open World สร้างอาณาจักร ปลูกผัก ทำฟาร์ม จับมอนสเตอร์ ทำได้หลายอย่างครับ ใช้ชีวิตในโลกแฟนตาซี โอเคก็ดูเหมือนว่าเรือของเราจะอับปางนะครับ ทำให้เรามาติดอยู่บนเกาะนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง เอาละฮะ ก็ดูเหมือนว่าเราจะเดินมาที่ถ้ำนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปสำรวจข้างนอกกัน กราฟิกถือว่าโอเคเลยนะครับ เกมนี้ทำออกมาสวยเลย น่าเล่นอ่ะ <laughs> โอเคครับ ไปต่อ นี่ก็จะเป็นเสา teleport นะครับ เอาไว้ warp ระหว่างพื้นที่ แต่ก็ต้องเปิดเสาก่อนนะครับ ก็มาคุยกับนักสำรวจผู้รอดชีวิตคนแรกที่เจอนะครับ โอเคฮะ เขาก็ให้ไม้เรามา10อัน ก็เดี๋ยวเราจะไล่เก็บทรัพยากรไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วค่อยไปหาที่สร้างบ้านกัน โอเค นี่ก็เป็น Pal ตัวแรกที่เราเจอนะครับ คุณผู้ชม น้องแกะ เมื่อกี้เราก็ level up ด้วยใช่ไหม ยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> โอเค เก็บเบอร์รี่ก่อนนะครับ ผมจะหาที่กว้างๆหน่อยนะครับ เอาไว้สร้างฐาน เพราะว่าสิ่งปลูกสร้างเกมนี้มันค่อนข้างใหญ่ ถ้าไม่เอาที่กว้างๆมันจะวางไม่พอนะครับ แนะนำว่าหาที่กว้างๆ โอเคฮะ คุณผู้ชมผมได้บริเวณที่จะสร้างแล้ว ก็เดี๋ยวเดินลงไปดู เจออะไรก็เก็บไปก่อนนะ ไม้กับหินช่วงต้นเกมเป็นของสำคัญนะครับ ควรเก็บไว้เยอะๆ โอเคฮะ นี่ก็เป็น Pal Sphere นะครับ เอาไว้จับ monster นี่เราจะสร้างบริเวณนี้นะครับ กว้างมาก เดี๋ยวผมจะทำ quest นะครับ สร้างโต๊ะช่างโบราณ ก็ตรงนี้เลย กด F ค้างจะเป็นการสร้างนะครับ โอเคฮะทุกคนได้มาแล้วโต๊ะช่างแบบโบราณ นี่ผลไม้ skill นะ โอเคเดี๋ยวเราเดิน quest ต่อไปเลยดีกว่า ดูคู่มือการเอาชีวิตรอด ก็จะเป็นคู่มือเกมเนาะ โอเคครับ ต่อไปก็สร้าง Pal Sphere เราต้องอัพเทคโนโลยีนะครับ เดี๋ยวผมอัพอย่างอื่นไปด้วยเลย กล่องพาว กองไฟ หีบไม้ โครงสร้างไม้ ผ้า เตียงพาว แล้วก็เตียงของเรานะครับ เอาโต๊ะซ่อมมาด้วย <laughs> เดี๋ยวธนูเดี๋ยวค่อยแล้วกัน โอเคฮะ ก็สร้างได้แค่2ลูกนะครับ เราต้องไปหาทรัพยากรเพิ่ม ก็เอามาก่อน2ลูกนะ ให้ผ่าน quest เดี๋ยวผมจะอัพเป็น stamina ก่อนนะครับ พละกำลัง เพราะว่าต้นเกมสำคัญ มันไม่พอนะครับ stamina กับน้ำหนักเนาะ เน้นไว้2อย่าง หวด แลมบอล อุ้ย ไอเชียโดนกัด โอ้ย มันลุมเราวะ ไม่เป็นไร อุ้ย ไม่โดน บอลยิ่งมีน้อยๆอยู่ ขอให้ได้เหอะ โอเค ได้แล้วครับทุกคน ไก่ จะจับแกะแต่กูได้ไก่ ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้า ไก่อีกแล้วอะไรวะ แกะตายเลย <laughs> โคตรสวย โอเค ไม่เป็นไรครับทุกคน เดี๋ยวไปสร้างบอลแล้วค่อยจับแกะ เดี๋ยวสร้างอีเตอร์กับขวานก่อนดีกว่า หินไม่พอนะครับ ต้องมาวิ่งเก็บหินกัน เราต่อยหินก็ได้นะครับ แต่มันช้า ตรงนี้มันมีหินให้เก็บอยู่ไง ได้มา4ก้อนนะ น่าจะพอสร้างอีเตอร์อยู่ เดี๋ยวเราสร้างกระบองมาด้วย กระบองไม้นะครับ ใช้หมัดมันเบานะ <laughs> ใช้กระบองมันจะแรงกว่า โอเคก็เดี๋ยวเราไปหาหินนะครับ ก้อนใหญ่ขุดนานนะครับ เพราะว่าอีเตอร์เรายังเป็นแค่เริ่มต้นนะครับ เป็นแค่หินเนาะ อีเตอร์หิน โอเค level up ผมจะอัพ stamina เพิ่มนะ เมื่อกี้ไม่พอใช้ stamina หมดแล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ต้องรอให้รี โอเคก็ขุดไปครับเรื่อยๆ เอาให้หมดก้อนเลย เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้ครับ ขุดไปก็ไม่เสียหายอะไร โอเค คิดว่าน้ำหนักจะเต็มก่อนนะ เกือบเต็ม <laughs> เอามาเลย7ลูก ผมดูแป๊บนึงนะ แล้วเดี๋ยวเราไปจับ มอนเพิ่มกัน โห สร้างช้ามาก แต่ถ้าเรามีพาวมันก็จะมาช่วยสร้างนะครับ แต่ไก่มันไม่มีทักษะช่วยสร้าง ถ้าแกะกับแมวมีนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อยไม้เพิ่มนะ ผมจะไปคราฟขวานด้วย นี่ต่อยช้ามาก เมื่อกี้น่าจะคราฟมาก่อนนะ <laughs> ดันไปคราฟพาวสเฟียร์หมดเลย ประมาณนี้ก่อนละกัน 5 อันน่าจะพอ โอเคครับ ได้มาแล้ว จับแกะเลย <laughs> มายืนใกล้ๆ โอเค หวดเลยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันตายนะ อีกตัวหนึ่ง โอเค สวย ติด critical ด้วย <laughs> โอ้โห ขาดไม้อีก ไม่พอสร้าง นี่น้องแกะเราได้ skill หัวหน้างานคนตัดไม้นะ รู้สึกจะเพิ่มประสิทธิภาพการตัดไม้ของผู้เล่นนะครับ ถ้าเรียกออกมา เก็บก่อน เฮ้ย น้องเป็นโล่ได้ด้วย ดูดิ น่ารักว่ะทุกคน <laughs> โอเค ไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสร้างกล่องพาวกันก่อน จะได้เป็นปักอาณาเขตด้วยนะ โอเค ประมาณนี้นะน้องแกะมาช่วยเราสร้างด้วย <laughs> เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมเอาแกะเข้ามาตัวหนึ่งนะ ตัวไหนดี โอ้ ตัวนี้ลบโจมตีอะ เอาตัวนี้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวผมจะสร้างผ้านะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปสร้างชุดต่อ รู้สึกชุดจะใช้ผ้า2อัน ใช่ไหม เดี๋ยวดูเทคโนโลยีกัน ผมยังไม่ได้อัพด้วย เอาโล่มาด้วยนะครับ แล้วก็กล่องอาหาร กล่องอาหารนี้จะเอาไว้ให้พาวเรากินนะครับ พาวที่อยู่ที่ฐาน โอเคเรียบร้อย เห็นไหม ใช้ผ้า2อันนะ น้องแกะเราไปสร้างข้างหลังอะเลยไม่เห็นเลย โอเคฮะ เรียบร้อยแล้วทุกคน เป็นไง เราไม่ต้องแก้ผ้าแล้วนะครับ ไม่ต้องร่อนจ้อนแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวไปจับพาวกันดีกว่า ผมจะจับแมวนะครับ ผมเจอแล้วตัวหนึ่ง เป้าหมายของเรา โอเค หวด หวด โอ้โห ไอสัตว์ แทบตาย โอเค 100% นะครับ น่าจะได้ เห็นไหม ผมบอกแล้วมันจะมี passive ขี้ขาด และได้ชักช้ามาอีก โอ้โห แดงมาเลย แบบนี้ตัวไม่ค่อยดีนะครับ โอเค จับเพิ่ม หวังว่าตัวนี้จะ โอเคครับ ผิดปกติ เฮ้ย มันวิ่งหนีผม อ้าว ติดหน้าผา <laughs> เรียบร้อยเลย โอ้โห ตายไปตัวหนึ่งอะเสียดายว่ะ ผมไม่ได้ออฟดีๆบ้างเลยอะแดงอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะอัพ stamina เหมือนเดิมนะครับ โอเคก็ไปหาจับแกะกันดีกว่า quest ให้จับแลมบอล5ตัวนะครับ แลมบอลก็คือน้องแกะนั่นเอง มี Pal Sphere ให้เก็บตามพื้นด้วยนะครับ แต่ก็ไม่มีเยอะหรอก มีนิดเดียว แกะไปไหนหมดเนี่ย เจอแล้วตัวหนึ่งมันวิ่งมาหาเราแล้วทุกคน อ้าวไม่ใช่ มันวิ่งหนีนะ ผมไม่รู้ว่ามันหนีอะไรมานะ โอเคเรา โอเค หัว จับเลย 86% เจออีกตัวหนึ่งครับ หวด ตี โอเคจับครับ ได้แน่นอนนะมัน 100% แล้วนี่ตัวใหญ่อะไร เอาได้ไหมเนี่ย เวล 17 เราเวล 5 นะครับ ไม่น่าไหว เดี๋ยวเราจะปล่อยมันไปก่อนนะครับ เพราะถ้าไปตีมันเราน่าจะเป็นคนที่ตายเอง <laughs> โอเค จับแกะต่อครับทุกคน โอเคครับ quest ผ่านแล้ว เดี๋ยวต้องสร้างโล่นะครับ แล้วก็เครื่องร่อน ไม่รู้ทรัพยากรพอไหมนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะต้องหาเพิ่ม เดี๋ยวไปดูกัน สร้างบ้านดีกว่าทุกคน ไม่ได้สร้างบ้านหรอก สร้างที่นอนครับ เพราะว่ามันจะมืดแล้วนะ เราดูได้ที่ด้านล่างนะครับ เห็นไหม กดอันติเนตบันไดจะลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ โอเค วางเสา ควรวางเสา2ต้นนะครับ เผื่ออนาคตไว้ เพราะว่าถ้าวางเสาต้นเดียว Pal มันชอบติด ไม้ไม่พอนะครับ เลยต้องมาหาเพิ่ม โอเคก็สับไป <laughs> ช้ามันเป็นขวานหินนะ ต้องระดับสูงกว่านี้มันถึงจะไว โอเคครับ อีกสักต้นหนึ่ง โอเค ฟันหลายทีอยู่นะกว่าต้นไม้จะล้ม เดี๋ยวสร้างบ้านต่อครับ ยังไม่เสร็จ ผมจะสร้างแค่ชั่วคราวไปก่อนนะ ตอนนี้ ไม่งั้นมันนานแน่ ถ้าสร้างแบบจริงจัง โอเคครับ แล้วก็วางเตียงนะ ถ้าไม่มีหลังคานอนไม่ได้นะครับ ถึงจะมีเตียงก็ตาม ต้องมีหลังคาถึงจะนอนได้ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจทำไม โอเคฮะ เดี๋ยวเราสร้างหีบแล้วก็ไปอัปเกรด Pal Block กัน โอเค วางข้างล่างนะครับ เรียบร้อย ก็เอาไว้ใส่อุปกรณ์นะครับ ไว้ใส่พวกทรัพยากร โอเค อัปเกรดครับ โอ้ ได้2เลเวลเลยครับ เราก็ใส่ Pal ได้เพิ่มอีก2ตัวนะ ผมจะเอาแคตติว่ามาใส่นะครับ เพราะว่าแคตติว่ามีทักษะช่วยขุดหินนะครับ Pal แต่ละตัวก็จะมีทักษะที่ต่างกันนะครับ เช่นทำอาหารนะครับ ปลูกต้นไม้ ขนส่งเนี่ยครับ ขุดเจาะเก็บเกี่ยว ช่างฝีมือ ขนย้ายเห็นไหม ก็มีหลายหลายทักษะเลยนะ เราก็ต้องไปหาจับ Pal แต่ละตัวนะครับ โอเค เห็นไหมน้องก็มาช่วยขุดเศษ Paldium นะครับ เอาไว้สร้าง Pal Sphere นะ เศษนี้ก็สำคัญนะครับ เศษ Paldium เนี่ยใช้เยอะ ตั้งแต่ต้นเกมกลางเกม ท้ายเกม ควรเก็บไว้เยอะๆครับ โอเคครับ ทุกคนที่มันเป็นสีฟ้าๆนี่คืออาณาเขตเรานะ <laughs> โอเค ตัดอันนี้ดีกว่า ตรงนั้นมันไม่สวย stamina ไม่พอนะ ไม่เคยพอ ขนาดผมยังไม่ได้อัพอะไรเนี่ย โอเค ประมาณนี้ก่อนละกันทุกคน หุ้ย มีใครมาวะนะ เดี๋ยวเอาหินก่อนแป๊บนึง พ่อค้าเล่นะครับ น่าจะมีของมาขายเนาะ แต่เราคงไม่มีเงินซื้อตอนนี้ เหมือนเดิมครับ stamina โอเค แวะดูหน่อยนะครับ <laughs> ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะเป็นพวกผลไม้ skill นะครับ แล้วก็วัตถุดิบต่างๆ มีกระสุนด้วยนะ โอเค แล้วก็ขายของได้นะครับ ที่ผมแนะนำให้ซื้อจะเป็นกระสุนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้าง craft หลายขั้นตอน ถ้ามีเงินเยอะๆก็ซื้อกระสุนไว้ก็ได้ครับ โอเค ผมก็เอาทรัพยากรมาเก็บในกล่องนะ จะได้ไม่ต้องแบกให้เปลืองน้ำหนัก โอเคฮะทุกคน ก็มาสร้างโลกก่อน กดผิดนะเมื่อกี้ เกือบไปสร้าง Pal Sphere แล้ว <laughs> นี่เปลี่ยนมุมนะ จะได้เห็นน้องแกะสร้างชัดๆ จริงๆ แคตติว่าก็มี skill ช่างฝีมือนะครับ แต่น้องขุดหินอยู่ไม่ยอมมาช่วยสร้าง โอเค เดี๋ยวเอาลานปลูกเบอร์รี่ แล้วก็ลานเลี้ยงสัตว์ด้วยนะ โต๊ะอุปกรณ์ Pal สำคัญ สร้างโล่เสร็จเดี๋ยวผมจะสร้างเครื่องร่อนต่อนะครับ ขาดผ้า2อัน โอเค เรามีขนแกะอยู่นะ <laughs> เราจับแลมบอลมาเยอะ โอเคฮะ เรียบร้อยแล้ว สร้างเครื่องร่อนกัน ใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ย นานอะ ให้ปล่อยน้องทำไปดีกว่า เราไปดูแคตติว่าขุดหินกัน นี่ขุดไว้ให้เยอะแล้วนะ ดูดิกองเต็มเลย ก็มีพักผ่อนตัวหนึ่งนะ อู้งาน <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะไม่ใช้แรงงานน้องหนัก อยากพักก็พักไป โอเคฮะ เครื่องร่อนเราเสร็จแล้ว quest ถัดไปก็จับ Pal 30 ตัวเนาะ เดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้าแล้วกัน ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ที่ดูมาถึงตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ